สวัสดีค่ะ clpcar รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสำหรับทุกเพศทุกวัย ตรงปกไม่จกตานะคะ ใครอยากได้รถไฟฟ้าคันใหญ่ งานเกรดพรีเมียม มาหาที่ clpcar ที่นี่ได้เลยนะคะ วันนี้ต้นอ้อภูมิใจนำเสนอรถนะคะกอล์ฟไฟฟ้า หก ที่นั่ง รุ่น M ศูนย์ สี่ T แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท มาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ คือรุ่น M ศูนย์ สี่ T เป็นการขับแบบพวงมาลัยรถกอล์ฟมินินะ เป็นพวงมาลัยซ้ายนะคะ ข้างหน้าสองที่นั่ง กลางสองที่นั่ง ท้ายอีกสองที่นั่ง ปรับเป็นกระบะได้ มาดูในส่วนข้างหน้าก่อน ส่วนข้างหน้าเนี่ยนะคะ จะเป็นการขับแบบพวงมาลัยซ้ายนะ เห็นไหม ว่า ข้างหน้าสองที่นั่ง สามารถนั่งนะคะสองที่นั่งได้ตรงนี้ ผู้ขับเนี่ย ขับฝั่งซ้าย ผู้โดยสารฝั่งอยู่ที่ฝั่งขวานะคะ เหยียบคันเร่ง เหยียบเบรกนะคะ เหยียบคันเร่ง เหยียบเบรก อันนี้ล็อกเบรกมือนะคะ ได้ตรงนี้เนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะ นี่ เป็นระบบดิสเบรกนะคะอ่ามาที่คอนโซลหน้าก่อน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะคะ แล้วก็มีนะคะระบบดิจิตอลนะคะ หน้าจอเป็นระบบดิจิตอลตัวเลข ความเร็วเนี่ยนะคะ สูงสุดที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ มีวิทยุ เอ็ม พี สาม นะคะ บลูทูธพร้อมเลยนะ อ่าลำโพงสองฝั่ง surround ซ้ายขวานะคะ พวงมาลัยที่สำคัญพวงมาลัยเบามากๆ เห็นไหม นี่ขนาดว่าไม่ได้ขับไปนะ แล้วเราก็คือ เนี่ยหมุนพวงมาลัยให้ดูเนี่ยนะคะ พวงมาลัยเบา สามารถใช้ข้างมือในใช้ข้างเดียวในการหมุนได้เลยนะคะอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อ๋อ ตรงนี้จะเป็นใบปัดน้ำฝนค่ะ เป็นใบปัดน้ำฝน ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตบเหมือนรถยนต์เลยนะ อ่า นะคะ ตบเหมือนรถยนต์เลยนะคะ ตรงนี้นะ เห็นไหมคะ หน้าจอนะคะ ไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ไฟสว่างมากๆเลยนะคะ แล้วด้วยลำโพงสองฝั่ง surround นะ อ่า ที่สำคัญตรงนี้นะ รุ่นนี้นะ จะมีนะคะ เป็นไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะ นะคะ ไฟฉุกเฉินนะอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า สามารถที่จะใช้ไฟฉุกเฉินได้เลย ไฟหน้าก็สว่าง แอล อี ดี ดีมากๆเลยนะคะ ข้างหน้า กระจกหน้าเป็นกระจกแท้นิรภัยค่ะ ส่วนกระจกนะคะ ซ้ายขวานะคะ ตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะปรับนะคะ ตามองศาที่เราต้องการได้เลยนะ อ่า ที่วางขวดน้ำค่ะ ที่นั่งตรงนี้กว้าง เขาไม่ติดเลยเห็นไหมคะ เขาไม่ติดมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เบาะถือว่าใหญ่แล้วก็นิ่มมากเลยนะ อ่า เห็นไหมคะที่ วางแขนนะคะ สามารถปรับขึ้นลงได้ด้วยนะ มาในส่วนของ แถวสองค่ะ แถวสองนะคะ ก็จะเป็นที่นั่งสองที่นั่งด้วยเช่นกันเลยนะ อ่า นี่ เป็นสองที่นั่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ สามารถนั่งได้แบบเขาไม่ติดสบายๆเลยตรงนี้นะคะ ในส่วนท้ายค่ะ สามารถนั่งได้ด้วยนะคะ นั่งได้อีกสองที่นั่งค่ะ เดี๋ยวต้นอ้อจะลองนั่งให้ดูนะ ตรงนี้เนี่ย ปรับยืดหดที่วางเท้าได้นะคะ จุดเด่นคือ คนตัวใหญ่ขายาวเนี่ย สามารถที่จะปรับที่วางเท้าได้อย่างสะดวกสบายมากๆนะ อ่า แล้วก็มีเข็มขัดนิรภัยนะคะ สามารถที่จะ คาดนะคะ เข็มขัดนิรภัยนะคะ เพื่อความปลอดภัยได้เลย นี่ ปรับได้นะ ปรับได้ตามสรีระของของเราได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ อ่า อ่า นั่งได้สบายนะคะ แล้วก็เบาะนิ่มมากๆเลย อ่า ส่วนช่วงล่างนะ ไหนๆก็มาส่วนช่วงล่างแล้วนะ ตรงเนี้ยอย่างที่บอกนะ ปรับยืดหดได้เนาะ ถอดออกก็ได้ ช่วงล่างระบบดิสเบรก มีผ้าเบรก มีจานเบรกนะ มีน้ำมันเบรก น้ำมันเฟืองท้ายนะคะ โช้คสปริงสี่ต้น ค่อนข้างแน่นหนึบ smooth จริงๆ มีผ้าเบรก มีจานเบรกเนี่ย ระยะยาวดีอยู่แล้วนะคะ ระยะยาวเนี่ย การเบรกการขับดีนะคะ อ่า ตรงนี้เนี่ยเราจะแถมตัวอะแดปเตอร์นะคะ เป็นแท่นชาร์จไฟ ชาร์จไฟบ้าน แล้วก็ตัว timer ตั้งเวลาได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ การเปิดนะ ใช้กุญแจในการเปิด เปิดท้ายนะ แล้วตรงนี้ใส่ของได้ด้วยนะ แล้วที่สำคัญจะมีสลักนะคะ สลักเพิ่มมาก็คือตรงนี้นะคะ สามารถปรับเป็นกระบะได้ด้วยค่ะ สารพัดประโยชน์มากๆ อุ้ย สารพัดประโยชน์มากๆ เห็นไหมคะ สามารถที่จะใส่ของเทิร์นของใส่น้องหมาน้องแมวใส่ของสารพัดประโยชน์ได้เลย มีผ้าใบบุได้อย่างดีเลยนะ ตรงนี้นะ สามารถที่จะ <laughs> เดี๋ยวขอปรับนิดนึง อ่า เอาออกได้ เอาใส่ได้นะคะ ผ้าใบตรงนี้นะ ทำความสะอาดง่ายมากๆนะคะ แล้ว หลังจากใช้เสร็จแล้วนะ ปิดนะคะ ปิด ไม่สามารถเปิดจากข้างนอกได้เลย เพราะเป็นระบบนะคะ ล็อกสองชั้นนั่นเองค่ะ ต้องเปิดจากท้ายตรงนี้เท่านั้นนะคะ อ่า ตรงนี้เนี่ย คันนี้ต้นอ้อเตรียมส่งให้กับทางลูกค้านะคะ เอ่อ เป็นวัดแห่งหนึ่งค่ะ ใช้ถวายนะคะ ให้กับทาง พระนะคะ ไปบิณฑบาตตอนเช้านั่นเองค่ะ ก็ลูกศิษย์นะคะจะขับนะคะ พา ท่านเนี่ยไปบิณฑบาตตอนเช้าก็อนุโมทนาบุญร่วมกันด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เลยนะคะ มีผ้าใบกันฝนด้วยนะคะ เป็นออปชั่นเสริมค่ะ สามารถใช้นะคะผ้าใบกันฝนได้นะคะ กรณีว่ามีฝนตกนะคะ ก็มีซิปรอบคันเลย ตรงนี้ออปชั่นเสริมใครสนใจนะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะอ่ะ ทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวยางนะคะ ยางตรงนี้จะเป็นยางเติมลมค่ะ ไม่มียางในนะคะ เป็นยางเติมลมเหมือนรถยนต์ มอเตอร์รุ่นนี้จะเป็น แปดร้อย วัตต์ มอเตอร์ แปดร้อย วัตต์นะคะ แบตเตอรี่ ห้า ก้อน แบตเตอรี่ ห้า ก้อน หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ แล้วที่สำคัญที่เพิ่มเติมมานะคะ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะคะ แบตเตอรี่ ห้า ก้อน แล้วก็จะมีนะคะ ตัว เป็นสวิตช์นะคะ ปิดนะคะ ปิดแบตนะคะ กรณีว่าไป ต่างจังหวัดเป็นระยะเวลานานเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะ ปิดแบตได้เลยนะ ตรงนี้นะ อ่า ทีนี้นะคะ ต้นอ้อจะสาธิตในส่วนของการขับให้ดูนะคะ การขับเนี่ยง่ายมากๆนะคะ ก็สามารถที่จะ ขับ นะคะ ได้อย่างง่ายดาย แต่เน้นย้ำนิดนึงว่าคนที่ขับรถยนต์ไม่เป็นอาจจะต้องฝึกหัดขับนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นการขับเหมือนรถยนต์เลยค่ะ แต่ข้อดีคือนะคะ พวงมาลัยเบามากๆค่ะ เดี๋ยวต้นอ้อจะเริ่มต้นจาก speed ระดับหนึ่งก่อนนะคะ ความเร็วสูงสุด สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ มอเตอร์ แปดร้อย วัตต์นะคะ ค่อนข้างเร็ว แล้วก็แรงขึ้นเนินได้สบายเลยค่ะ มาลองดูที่ระดับหนึ่งนะคะ ความเร็วนะคะอยู่ที่ ยี่สิบ นะคะ สังเกตนะว่าออกตัวได้อย่างดีมากๆนะคะ speed สอง ความเร็วจะเร็วขึ้นมาอีกนะ อยู่ที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ส่วน speed สามเนี่ยนะคะ อยู่ที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ระหว่างที่ขับสามารถเปลี่ยน speed ได้เลยนะ ดีมากๆเลยค่ะ สังเกตว่าต้นอ้อใช้มือข้างเดียวในการขับ เพราะพวงมาลัยมันเบาค่ะ พวงมาลัยมันเบามากๆนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าเออการขับมันมันสะดวกสบายนะ มันใช้ข้างเดียวได้เลยอ่ะเออนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะใช้สองข้างก็อันนี้ก็ไม่มีปัญหา อ่า การจอดนะคะค่อนข้าง smooth มากๆ ส่วนเกียร์ถอยหลังเดี๋ยวถอยหลังให้ดูอีกรอบนึงนะคะ เดินหน้าเบรกกระทันหันได้ ถอยหลังเบรกกระทันหันได้นะ โอ้โหนะคะ เห็นไหมคะว่ารถไฟฟ้านะคะ ขับได้อย่างสบายแล้วก็ง่ายดายมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะของเรานะคะจะมีระบบ การสตาร์ทรถนะคะสองแบบค่ะ ก็คือจะเป็นการใช้กุญแจในการสตาร์ทแล้วก็ ใช้รีโมทในการสตาร์ทนั่นเองนะคะ ซึ่งทุกคันเนี่ยจะมีสัญญาณการขโมยติดไปด้วยทุกคันเลยค่ะ ย้ำกันอีกรอบนึงนะคะ รถคันนี้นะคะ รถไฟฟ้ารุ่น M ศูนย์ สี่ T แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท มีทั้งหมด เจ็ด สีค่ะ ก็จะมีสีขาวที่เห็นอยู่ข้างหลังนะคะ สีแดง ชมพู pink gold สีเขียว พาสเทล สีเหลือง สีเทา นะคะ แล้วก็สีฟ้าพาสเทลนั่นเองค่ะ ตามสีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้เลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจนะ สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์นะคะ หรือมาแวะชมได้นะคะ ที่ร้านค้าของเรานะคะ ที่ถนนสุวินทวงศ์กรุงเทพนั่นเองค่ะ ส่งจัดส่งทั่วประเทศนะ เก็บเงินปลายทาง ตรงปกไม่จกตาไม่ต้องห่วงนะ แล้วที่สำคัญนะคะ มีทีมช่าง service ไปซ่อมถึงหน้าบ้าน ทั่วประเทศเลยค่ะนะคะ ใครสนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าโทรมาติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นตรงนี้ค่ะ วันนี้นะคะต้นอ้ออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ ที่ช่องทางออนไลน์ของทุกช่องทางของเราเลยนะคะ แล้วโทรมาสอบถามกันเยอะๆเลยค่ะ วันนี้ต้นอ้ออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ